สวัสดีตอนเย็นนะคะ สวัสดีช่องสีดอบุญชูนะคะ วันนี้พ่อควาญจะเอาน้องบุญชูมาอาบน้ำ บุญชูนะคะ พ่อควาญก็กำลังปลดโซ่พาน้องมาอาบน้ำนะคะ มาดูกันนะคะ มานี่เลยชู เพื่อความปลอดภัยต้องล็อกโซ่ไว้ก่อนนะคะ ล็อกโซ่น้องไว้ก่อน เราจะให้น้องกินน้ำแล้วก็อาบน้ำช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นก็จะให้กินน้ำอาบน้ำ ให้ขัดตัวขัดสีฉวีวรรณนะคะ อาบน้ำขัดตัว กินน้ำหิวน้ำ กินน้ำนะคะ ฝั่งนั้นก็แม่มะลินะคะ อยู่ติดๆ กันนะคะ แม่มะลิกับน้องบุญชูนะคะ กินน้ำทำไมต้องไปแอบอยู่ฝั่งนั่นล่ะ ชู น้องบุญชูจะกินน้ำเยอะ ดูแค่รูปร่างก็รู้นะคะ ว่าน้องอ้วนท้วมสมบูรณ์เพราะน้องกินน้ำเยอะนะคะ พ่อควาญจะให้กินน้ำแล้วก็ไปมัดนะคะ นี่น้องรู้ภาษานะคะ น้องจะกินด้วยแล้วก็เอาน้ำเป่าตัวด้วยนะคะ ร้อนนะคะ วันนี้แดดร้อนมากๆ เลยนะคะ กินน้ำเยอะ ถูแล้วนะคะ คันนะคะ ถูเบาๆ เด้อชู ต้นไม้หักเด้อชู ดูตัวเจ้าของด้วย จะคัน
นะ นะ กล้วยนี่นะ
นี่ นี่ ในกระเป๋าลุง
อันนี้ของใคร
อันนี้ของหนู ที่เงินค่าแรงหนู
อ๋อ กี่บาท
30 ในกระเป๋านั่นแหละ กระเป๋าซิปด้วย กระเป๋าซิป ซิปอันเล็กนะ ซิปอันเล็กนะ รูดซิปอะ ก็ซิปนะ
โอ้ นี่นะ
ในนั้นเลย
โอ้ย อันนี้เงินเนี่ยกูอีกบ่
เออ อันนั้นเงินที่ขายของ
โอ้ นี่เงินกู เออ นั่น 30 บาทบ่
จ้า โอ้โห กินน้ำเยอะจังเลย อากาศร้อนนะคะ น้องก็จะกินน้ำเยอะไปหน่อย <laughs> บุญชูของเรานะคะ กินน้ำเยอะ อิ่มแล้ว อิ่ม น้องก็จะปล่อยสายยางนะคะ ให้พ่อควาญอาบน้ำให้ เตรียมตัวถูได้เลย ถูตัวแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะคะ โอ้โห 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 ดูแต่ละท่า อย่าไปหาต้นกล้วยนะคะ บุญชู ไปสนใจต้นกล้วยเลยนะ ไม่สนใจการอาบน้ำเลยนะ น้องเห็นต้นกล้วยนะคะ น้องก็พยายามไปหาต้นกล้วยนะคะ เย็นสบายไหมเอ่ย หิวอะไรเอ่ย บุญชู อาบน้ำก่อนลูก อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวโยนหญ้าโยนสับปะรดให้นะ อาบน้ำเสร็จก่อน น้องหิวหญ้านะคะ น้องเป็นช้างที่กินจุนะคะ ดูแต่ตัวก็รู้นะคะ แต่ยังห่วงเล่นน้ำอยู่นะคะ ยังไม่อิ่มนะ ยังกินอยู่นะคะ ไม่กินแล้วพ่อควาญ เป่า เป่า เออ ตักเป่า ตักเป่าเร็ว ตักเป่า เออ ร้อนนะคะ ขับสวยๆ เร็ว บุญชูครับเร็ว ครับเร็ว ครับสวยๆ เสียงครับเร็ว หิวกล้วยนะ ได้กินกล้วย น้องหิวกล้วยนะคะ ฝากแม่ๆ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องสีดอบุญชูด้วยนะคะ น้องเพิ่งเปิดช่องใหม่นะคะ น้องเป็นช้างพ่อพันธุ์นะคะ เพิ่งเปิดช่องใหม่นะคะ ทักเป่าเร็ว โอ้ย โอ้ย จะเป่ามาฝั่งนี้สิ โดนโทรศัพท์ แม่มะลิก็จะยืน แม่มะลิก็อาบน้ำนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้ว เหลือแต่น้องบุญชูนะคะ ดำแล้ว ยืนเก๊กท่าเลยนะคะ บุญชูของเรา สุดหล่อของเรายืนเก๊กท่าเลยนะคะ หันไปหาย่าอีกแล้วนะคะ น้องก็ได้อาบน้ำเสร็จแล้ว จะได้เวลาเข้าที่นอนแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จนะคะ อาบน้ำกินน้ำเสร็จก็ได้เวลาเข้าที่นอนแล้ว บุญชูเก๊กท่าหล่อหน่อยเร็ว สวัสดีแม่ๆ FC เร็ว บุญชูเร็ว สวัสดีแม่ๆ FC เร็ว สวัสดีครับสวยๆ เร็ว ขาสวยๆ เร็ว ไอ้มืด อ้าว ขาสวยๆ เลย สวัสดีสวยๆ เลย สวัสดีแม่ๆ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ กวักมือด้วย บุญชูกวักมือแล้วนะคะ ก็ฝากแม่ๆ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องสีดอบุญชูของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ